ที่ 20 วันนี้วันที่ 21 เดือนธันวาคม 2566 ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมสถานที่ในการจัดงานทำบุญบรรจุอัฐิโยมพ่อหรั่งโยมแม่แอบเบียดกลาง วันนี้ก็มีหลวงพี่บุงก็มาจับผ้า แล้วก็มีญาติโยมพระเจ้าประสงค์ได้มาช่วยกันกางเต็นท์ เห็นอยู่นี่ก็โยมพี่ออดโยมจำลองทัพประชา ได้มาตกแต่งบริเวณ จัดงาน ให้ดูงามตา เจริญตาเจริญใจเจริญกุศล นี่ก็งานทำบุญตาม โยมพ่อหรั่งแม่แอบเบียดกลาง ก็ได้ ร่วมแรงร่วมใจจากญาติพี่น้องทุกคน ร่วมแรงร่วมใจจากญาติพี่น้องทุกคน ได้จัดงานบุญขึ้น ได้บรรจุอัฐิแล้ว ยอดหลอดไฟหลอดหน่อยนี่ชุดหน่อยนี่ หลอดหน่อย อ๋อมันมีกันไหนร้านมีไหนมีขาย โอ้ อันนี้พระโกก็ได้ พระโกก็หรือพระวินัยอภิปุโนก็ได้เดินไฟ ตกแต่งไฟประดับสถานที่ และคืนวันพรุ่งนี้วันที่ 22 วันที่ 22 ธันวาคม 2566 หลังจากทำบุญแล้วในภาคเช้าภาคบ่ายมีเทศปุจฉาวิสัชนาสองธรรมาสโดยพระครูสุตตธรรมประภาส แล้วก็พระครูสุตตวีรกร รองเจ้าคณะอำเภอโนนสูงเป็นองค์แสดงธรรม แล้วก็ในช่วงภาคกลางคืน ก็ชม ลิเกคณะ พงเพชรเบญจพร งานทำบุญ พิธีทำบุญบรรจุอัฐิ พิธีทำบุญบรรจุอัฐิพ่อรางเบียดกลางแม่แอบเบียดกลางณวัดหนองฟานบนหนองฟานอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมา ในวันศุกร์ที่ 22 เดือนธันวาคม 2566 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 1อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ พี่บุ้งไม่ใช่เวลาไอ้เนี่ยไอ้ ธรรมะ ฮะ ทำอะไร
วุ่นวายของ
ฮะ สังฆทานนะสังฆทาน